สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วจ้าเบียร์มาแล้วจ้า ฝนตกลินลินเบียร์ก็มาเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาไรคนสวยสวัสดีคุณ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็สวัสดีคุณ อมรทิพย์นะจ๊ะสวัสดีครับก็วันนี้ก็ มาช่วงบ่ายๆหน่อยนึงนะครับก็ หลังเลิกเรียนนะครับไม่ใช่หลังเลิกงานก็วันนี้ก็ภารกิจเยอะเลยครับ อยากไลฟ์สดก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายก็หาจังหวะไลฟ์สดพอดีเลยนะครับวันนี้วันนี้ตะเบียก็พามาที่อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แหล่งผลิตบ้านสำเร็จรูปยักษ์ใหญ่แหละยักษ์ใหญ่ในแบรนด์ที่ชื่อว่า สมเด็จโมเดิร์นโฮมอัครสถานบ้านไม่มีที่ดินจะให้นะจ๊ะมีแต่บ้านเปล่าๆสวยๆมาให้นะคะวันนี้ก็ มาที่เฟสหนึ่งครับพามาดูบ้านไซส์ S เล็กๆสักหลังหนึ่งนะครับตัวนี้บ้านไซส์ S ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ว่าจะพาไปดูบ้านหลังละแสนห้าก็ไม่มีเวลาไปสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันสองวันนี้แหละนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ก็มาดูบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับสีม่วงอ่องต้องตัวนี้นะครับ <coughs> ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับตัวนี้ เป็นไซส์ S น่ารักปุ๊กกระปิ๊กเลยนะครับเธอมาดูตัวบ้านพร้อมๆกันนะครับเสียงก็จะมีรถยนต์รบกวนหน่อยก็แล้วกันเพราะว่า อยู่ติดถนนเลยนะครับ ข้างออฟฟิศใหญ่นะครับนี่ <coughs> เป็นสไตล์แบบอ่าบะร่ำบะเรือกก็แล้วกันสำหรับบ้านหลังนี้เนาะก็ดูแท็กจง texture ปีกนกปีกนู่นแคทวงแคทวอล์กขโมยกระโจนก็มีให้อยู่เยอะแยะมากมายนะคะไป เดี๋ยวดูพร้อมกันบ้านก็จะเป็นแบบเดินขึ้นระเบียงเล็กๆมีม้านั่งเปิดประตูเข้าตัวบ้านเลยนะครับตัวนี้นะครับกว้างสามเมตรยาวห้าเมตรนะครับนี่ ลายตีนซิ่นกับลายกระเบื้อง ก็สวยงามเข้ากันเข้ากันนะครับก็เป็น บ้านแนวสำเร็จรูปที่มีความแข็งแรงและอายุการใช้งานยาวนานถึง สี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็มีใบรับประกันให้ ยี่สิบ ปีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ดูตามรูปกันแล้วกันนะคะเธอ จะไลฟ์สดจะสั้นหน่อย <laughs> เพราะว่ามีภารกิจเยอะแยะเลยครับวันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกกระจกส่องบานยาวๆเลยครับกระจกบานส่องบานยาวๆเลยนะครับกล้องฉันทำไมมันเอียงเอียง มันเอียงเพราะอะไรเนี่ย ก็ ทนดูเอาหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ดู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 มันทำอุ้ยลายตีนสิ้นก็สวยมากเลยนะครับ นี่พอดี หลังเนี้ยเป็นนวัตกรรมฝาผนังแบบใหม่นะครับก็อ่ะเดินดูพร้อมกันนะครับก็เป็นตัวอ่าเล็กนะครับแต่ไม่เล็กนะครับนี่เห็นไหมเป็นไซส์ S นะครับก็มีตัวจัมไฟขนาดหกสิบสามแอมป์สายดีสายกาว ยาวบเรือกลงมาเลยนะคะมีระเบียงโจรขโมยด้านหลังด้านข้างนะครับก็สวยงามมากเลยนะครับไปขึ้นไปดูบนบ้านว่าการ built-in ของเขาสวยขนาดไหนดูครับบานสองบานยาวๆทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับโคมไฟก็สวยกระดิ่งโก้นะคะแล้วก็บูดิ แคทวอล์กยาวเฟื้อยรอบบ้านเลยนะครับเป็นบ้านแบบด้านบนก็โค้งด้านล่างก็โค้งนะครับเห็นไหมแต่ด้านบนข้างบนเนี่ยหักเหลี่ยมหักเหลี่ยม <laughs> ไปขึ้นไปดูบนบ้านกันนะครับ นี่มาขึ้นบนบ้านเลยนะคะเป็นห้องอ่าส่วนตัวมีห้องน้ำในตัวนะครับพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางโอโถงเลยนะครับนี่ ดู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 มันทำ มันทำบ้านได้สวยมากๆดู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 มันทำ โอ้โหสวยสุดกระดิ่งโก้เลยนะคะไม่รู้ลายอะไรเป็นอะไรก็สวยเลยนะครับเป็นคุมโทนด้วยสีน้ำตาลนะครับกระเบื้องก็เลือกมาเป็นหินอ่อนหกสิบคูณหกสิบนะครับกระเบื้องกันเปื้อนก็สวยนะครับเลื่อยเฟื้อย built-in ตกแต่งนะครับแม้แต่เพดานก็ยัง เป็นโค้งเป็นเว้านะครับสวยงามเลยนะครับบ้านก็จะเป็นพื้นที่นะครับเหมาะสำหรับเอาไปไว้นอนสองคนนะคะหรือนอนสามคนสี่คนก็ได้นะคะฝั่งทางนี้ก็ทำเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาสาวหนึ่งใบแล้วก็ที่ใส่ตู้เย็นนะคะเตียงนงเตียงนอน ก็มาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เตียงนอนก็ชิดฝั่งทางนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าพื้นที่ก็กว้างมาตั้งแต่นี่เลยนะครับนี่ built-in เขาก็ built-in ได้สวยมากเลยนะครับแหลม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 เลยอลังการเลยหลังเล็กๆ built-in ข้างในก็สวยงามแม้แต่กรอบหน้าต่างนะคะดูดีอลังการงานสร้างโอ้ยน่าอยู่น่าใส่ค่ะแม่ ที่ใส่ตู้เย็นก็มี นี่หม้อตักไฟอยู่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ใส่ตู้เย็นตู้ซ่อนนักศึกษาสาวนะคะนี่ใบเบลเลอร์เลยใบเบลเลอร์เลยนี่สวยเลิศสแมนแตนเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ย ก็จะเป็นบานสองบานใหญ่ๆนะครับสองบานนะครับคู่กันกับฝั่งทางหน้าบ้านสองบานนะครับเห็นไหมนะครับบานหน้าต่างบานสไลด์ก็จะมีข้างบ้านหนึ่งบานฝั่งทางนี้ก็จะมีหนึ่งบานนะครับก็ built-in หลังเล็กๆแต่ว่าสวยเลิศสแมนตันเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมของห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็อาบน้ำได้สองคนสามคนเลยนะครับเมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบอุปกรณ์ครบเซตอ่างล้างหน้า ชักโครงชักโครกน้ำอุ่นไฮเตอร์เครื่องดูดอากาศบานกระถอกบานกระทุ้งปูกระเบื้องสุดฝ้าเพดานสวยงามเลิศสแมนแตนเลยนะกะ <laughs> พื้นห้องน้ำก็ สวยงามตามท้องเรื่องห้องน้ำก็โอโถงเลยครับอาบน้ำได้สบายเลยนะครับห้องน้ำใหญ่เย็นเยือกเลยนะครับนี่ นี่ นี่ปูกระเบื้องก็สวยนะคะกระเบื้องทั้งหลังทั้งยวงเลยนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะคะนี่อ่ะออกมาก็ประมาณนี้ครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแบรนด์สมเด็จโมเดิร์นโฮมเรานะครับห้องก็สวยไปทุกหย่อมย่าโอ้ฝ้าหลุมเป็นโค้งๆนะเห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งโค้งๆหมดเลยครับเห็นไหมฝ้าหลุมก็สวยสวยเลยครับสวยเลยนะครับก็ เข้ากันเข้ากันคุมโทนได้แบบพอดิบพอดีเลยสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่ผู้ชายนะคะนี่นี่ จะไปส่งที่อุบลนะคะบ้านหลังนี้พรุ่งนี้ก็ไปส่งแล้วนะคะก็จะไลฟ์สดไซส์ M พรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับของของเจ้าของบ้านหลังนี้สั่งสองหลังนะครับ นี่ประตูก็ ยู พี วี ซี กันแดดกันฝนกันขยับกันขยายนะจ๊ะเธอ งามหลายงามแต่ว่าแต่ว่านะครับนี่ ดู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  สวยงามเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับที่เฟสหนึ่งนี่แหละครับน่าจะไลฟ์สดนะครับเพราะว่ามีบ้านหลายหลังอ่ะพาเดินอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้ผนังบ้านแบบใหม่ของเราเป็นเรียบแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับแต่จะเล่นลวดลายกันเยอะเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม สวยเลิศเลยนะครับนี่ นี่ อันนี้บ้านมีดาดฟ้านะครับก็จะ เป็นผนังเรียบๆคอยดูผลงานชิ้นโบแดงต่อไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็แนวเทคนิคใหม่ๆเราก็จะคิดค้นไปเรื่อยๆนะครับดูดิโครงบ้านหลังเนี้ยน่าจะเป็นบ้านไซส์ M แบบใหม่นะ เออไซส์ไซส์ S แบบใหม่ที่มีดาดฟ้าใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมโครงเขาเนี่ยโอ้ยเหล็กเยอะมากนะครับ เนี่ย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  ดูดิ โครงเหล็กเนี่ยมหัศจรรย์แท้ แต่ว่าแต่ว่าเลยนะคะ สวยงามเลิศสมันตันเลยนะคะ เป็นแบบใหม่นะครับ แบบใหม่เราก็จะมีออกแบบใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ บ้านก็จะโครงสร้างเน้นเยอะๆนะครับ เน้นให้อยู่ยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ยังไงฝากไซส์ S ตัวนี้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะเธอวันนี้เลิกงานพอดีเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการได้รู้ไลฟ์สดในวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย